อ่าสวัสดีครับ พบกันแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้อะไรเงี้ยนะครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง ที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆ หรือเรื่องราวที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผมงั้นผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ อ่ะเรื่องในวันนี้นะ ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องเสียงภายในรถยนต์นี่แหละ มันเป็นเสียงที่แบบค่อนข้างจะน่ารำคาญมากเลยเวลาแบบวิ่งกระแทกนู่นนี่นั่นเงี้ยเออมันผมจะได้เสียงแบบถ้าเกิดผมขับมาคนเดียวเงี้ยจะได้ยินชัดมากเลยจากข้างหลังนี่แหละ ผมก็ลองไล่ดูว่าเอ้ยมันเกิดจากอะไรปรากฏว่าไปเจอว่าเบาะหลัง น่าจะเหล็กมันเอ่อไม่เข้าที่หรือไม่ก็อะไรสักอย่างนี่แหละ มันก็เลยทำให้เกิดเสียงใช่ไหมพอลองโยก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 ดูมันมีเสียงชัดเจนเลย แต่ถ้าเกิดมีคนนั่งข้างหลังใช่ไหมครับ เสียงมันก็ค่อนข้างจะเบาเพราะว่าน้ำหนักของคนที่นั่งเนี่ยก็กดไปข้างหลังใช่ไหมก็เลยไม่ค่อยมีเสียงสักเท่าไหร่ แต่ขับคนเดียวเนี่ยค่อนข้างจะได้ยินเสียงชัดเจนนะ ผมก็เลยกล่าวว่าอ่ะเดี๋ยววันนี้จะมารื้อเบาะกัน แล้วก็มาทำการแก้ไขแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันนะครับผม จะเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามชมกันครับอ่าวันนี้นะครับจะมาพูดถึงปัญหาของผมนะ ปัญหาของผมเกี่ยวกับเบาะหลังนี่แหละ มันทำไมหรอ มันไม่ทำไมหรอก มันรำคาญ เวลากระแทกหรืออะไรเงี้ย มันจะเสียงเงี้ยอ่าได้ยินใช่ไหมเพื่อนๆ เหมือนเสียงแบบเหล็กตีกันสีกัน ผมไม่แน่ใจว่า เออ ผมใส่เบาะไม่ดีคืนไปหรือเปล่า หรือว่ามันด้วยความที่ว่ามันอาจจะหลวมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ มันก็เลยทำให้แบบมันมีช่องว่างทำให้เกิดเสียงเนี่ยกระทบกันอยู่ตรงเนี้ย เวลาวิ่งกระเทือนนู่นนี่นั่นมันก็จะแบบมีเสียงที่น่ารำคาญมากเลย ผมก็เลยกล่าวว่าเดี๋ยวผมจะลองถอดเบาะออกมาแล้วก็ลองเอ่อแก้ไขปัญหาตรงนี้ดูว่าจะได้ขนาดไหนนะครับ โดยที่เดี๋ยวเราจะทำการรื้อเบาะก่อนนะ อาจจะต้องเอ่อยกตรงนี้ออกมาเบาะที่เรานั่งแล้วก็พนักพิงหลังอีกทีหนึ่งเรามาดูซิว่ามันจะทำอะไรยังไงได้บ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวมารื้อเบาะกัน พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ ก็เอาเบาะออกมาได้แล้วนะครับ ไม่ได้ยากอะไร เห็นไหมนี่ ผมเคยเอาเทป เอ่อ พวก เทปพันสายไฟพันเอาไว้นะ มันคงเสื่อมสภาพแล้วแหละ ดูสิ เห็นปะพันไว้ซะหนาเลย เอ่อ เนี่ย มัน มันคงเสื่อมแล้วล่ะ ผมว่าเดี๋ยวผมคง แกะมันออกมาแล้วก็ พันหาพันใหม่ดีกว่าเนาะ ไม่งั้นมันก็คงมีเสียงรบกวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยดูสิ เนี่ยตรงกลางด้วยเห็นไหม เนี่ยนะนู้นก็เหมือนกันเละหมดเลยเนี่ย เนี่ยมันก็คงตรงเนี้ย ตรงเนี้ยที่มันโดน ที่เสียงมันกระมันกระแทกกันอยู่นะครับ เนี่ย เนี่ยพวกตัวตัวงับตรงเนี้ยมันคงเริ่มแบบ อ่าคลายบ้างแล้วมั้ง อืมอาจจะพันไม่หนามาก เพราะว่าพันหนามากมันอาจจะแบบไม่เข้าล็อกของมันสักทีเดียวนะครับ อาจจะแบบพันแค่แบบโอเค ไม่ให้มันแบบน่ารำคาญอ่ะ ก็พอดีกว่าเนาะ เดี๋ยวมา ขอแกะตรงนี้ออกก่อนนะครับ เพื่อนๆนะครับ มีปัญหาว่าเอ๊ะเสียงดังมันมาจากข้างหลังอะไรเงี้ย อ่า จุดนี้แหละ เพื่อนๆลองลองเหมือนกับว่า ลองกดกดดันๆอย่างที่ผมทำเมื่อสักครู่ดูนะ ว่าเสียงมันมาจาก ตรงที่เราพิงข้างหลังหรือเปล่านะ ถ้าใช่ก็อันนี้แหละ ส่วนใหญ่ก็ไอ้ตรงนี้เคี้ยวตรงนี้แหละ มันเป็นเหล็ก กระทบกันอยู่อะไรเงี้ยนะครับ ก็ หาไม่ยาก โชคดีที่ว่ามันมันค่อนข้างจะเป็นสาเหตุที่หาง่ายแล้วก็ ได้ยินชัดเจนมากเลยนะ ก็เลย จัดการไม่ยากก็เดี๋ยวอย่างที่บอกไปเดี๋ยวผมก็ หาเทปมาพันใหม่นะครับ แล้วก็ลองใส่ให้มันเข้าล็อก ให้มันแน่นกว่านี้นะ เพราะเมื่อกี้อาจจะแบบเออไม่เข้าล็อกมันด้วยมั้ง มันก็เลยแบบ มีเสียง อ่ะ แกะออกสักที อ่ะ เดี๋ยวไปหาเทปพันสายไฟก่อน อ่ะ อ่ะ เจอเทปพันสายไฟแบบเป็นแบบเป็นผ้า อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร ลองดู ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ จะใช้เป็นแบบมันๆหรือใช้แบบผ้าก็ได้นะครับ เดี๋ยวคงพันแบบไม่เยอะมาก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเข้าล็อกไม่ได้อย่างที่บอกนะ อ่ะ เดี๋ยวไปพันกันก่อน พันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ ลองใส่กลับดูซิว่าจะ work อย่างที่คิดไหมอ่ะ ใส่กลับก่อนนะครับ ใส่กลับเข้าไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่า จะมีเสียงไหม แต่ลองเท่าที่ลองดึงดึงดูก็ ไม่ได้ยินเสียงแล้วนะ อ่ะ ก็คงไม่มีปัญหาอะไรมั้ง เดี๋ยวเราจะประกอบกลับนะ เมื่อกี้ตอนรื้อออกมาก็ไม่ได้บอกไป ลืมไปว่า เราใช้แค่บล็อกเบอร์สิบนะครับ ในการ รื้อเบาะหลังออกมานะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะ มี หนึ่งจุดใช่ไหม แล้วตรงนี้สองจุด อ่ะ แล้วเปิดตรงนี้ สาม แล้วก็ตรงนี้สี่ แค่นี้เองนะครับ อืม โอเค เรียบร้อยละ ไม่มีเสียงอะไรให้กวนใจละ ก็ น่าจะ ลองใช้งานจริงแล้วคงไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับผม ก็เป็นเรื่องง่ายๆนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ผมว่าเพื่อนๆก็น่าจะสามารถทำเองได้นะ อย่างเงี้ยมันเป็นจุดที่แบบมันหาเจอได้อะนะครับ มันไม่ใช่เสียงที่แบบหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอใช่ไหม พอเราเจอเสร็จปุ๊บเราก็หาของที่เรามีอยู่หรือว่าหาหาของใกล้ตัวนะครับ มาแก้ปัญหาแค่นั้นเองนะ ง่ายๆไม่มีอะไรเลย คลิปนี้ก็เอามาให้ดูกันขำๆแล้วกันนะครับผม เผื่อเพื่อนๆเอ่ออยากจะรื้อเบาะหลังทำอะไรก็ลองดูจากคลิปนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ผมแค่บอกเออมาชี้ปัญหาว่าเออบางทีเบาะหลังมันมีเสียงเนี่ยมันเกิดจากตรงไหนได้บ้าง ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เรามาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ